โอ้ย ร้อนๆเลย ทุกคน
อันนี้เป็นปลากรายจ้ะ
โอ้ยน่ากินมากขอบคุณค่ะ ห่อหมกหน้าทะลักคนรุมนะเพื่อนจ๋า กระทงละยี่สิบบาทนะ เพื่อนจ๋าตอนนี้แอดอยู่ที่ร้านห่อหมกนะจ๊ะเพื่อนจ๋ายี่สิบบาทจ้าเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ เนื้อจะเน้นๆประมาณนั้นเลยนะ มีทั้งปลากรายปลาช่อนจ้ะ ผักที่ลองเป็นผักอะไรจ๊ะ
ผักใบยอครับ
อะไรนะคะ
เป็นผักใบยอครับ
อ๋อใบยอใบยอจ้ะเพื่อนจ๋า
ใบยอที่ใช้เป็นใบยอตัดก้านกลางนะครับ เราใช้เฉพาะยอดยอ
ขออีกทีนะใบยออะไรนะไม่ค่อยได้ยิน
ใบยอเป็นยอดยอนะครับ
ยอดยอดีกว่าอย่างอื่นยังไงคะพี่
ครับผม อ่า ยอดยอมันจะเป็นยอดอ่อนที่ไม่ขมมากนะครับ
อ๋อจะทำให้ไม่ขมมากนะเพื่อนจ๋า
เรามีการตัดก้าตัดอ่า ก้านมันออก มันก็จะไม่มีก้าน
อ๋อ
กลางอาจจะ
โอ้ยเพื่อน
ลูกค้าทานได้เลย
เอาประมาณนี้นะทุกคนมาประมาณนี้ โอ้ย
อันนี้เป็นเนื้อปลาเนื้อปลาช่อนที่แล่แล้วนะครับ
โอ้ ใส่ไส้แล้วใส่ข้างบนด้วย โอ้แอดเพิ่งรู้ ทั้งไส้ทั้งบนนะทุกคนทั้งท็อปปิ้งแล้วข้างในด้วย
ในน้ำ ในน้ำแกงเราก็มีเนื้อปลาผสมให้อยู่แล้วนะครับ
อืม และอันนี้ก็มีเนื้อปลาผสมให้อยู่ด้วยโอ้โหอย่างคุ้มมากบอกเลย
ใช่ครับ
ทุกคนอย่างคุ้มค่ะ ยี่สิบบาทนะ ชิ้นนะชิ้นปลาอย่างนี้เลยนะ ทั้งข้างในทั้งข้างนอกนะ มีเนื้อปลาผสมไว้ด้วยนะทุกคนในนี้
ได้แล้วครับ
เพิ่มเข้าไปอีก
สองรอบค่ะ
อันนั้นยังไม่พอเหรอ
ยังครับ ให้สมชื่อห่อหมกหน้าทะลักนะครับ
โอ้โห ห่อหมกหน้าทะลัก
ต้องลงสองรอบค่ะ
โอ้ลงสองรอบด้วยโอ้ย
ครับ
ผมบอกเลย เติมสองรอบนะเพื่อน
พี่เช็คหยิบข้าวปลาช่อนให้หน่อยปลาช่อน
ก็จะเป็นใบยอประมาณนี้นะทุกคนใบยอนะยอดใบยอบอกจะไม่ขมนะ เข้าไปไหม กำลังจะได้นะเพื่อนจ๋า
ขายหน้าร้านไหมครับขาย
มาแล้วจ้าห่อหมก โอ้ย
ได้ค่ะ
ร้อนๆเลย
ไม้
ทุกคน
ไม้ลาดเลยของลูกค้า อืม
ถูกไหมคะ
ถูกแล้วค่ะ อันนี้เป็นปลากรายจ้ะ ทุกวันค่ะแต่ว่าจะมีวันพฤหัสหรือวันศุกร์ที่เราจะหยุดเตรียมขาย
พฤหัสกับศุกร์สองวัน
อ่าอาจจะมีวันวันใดวันหนึ่งจ้ะแต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าวันไหนเพราะว่าเราต้องรอกันอีก
วันเดียว
ใช่ ของพี่เขา ของพี่เป็นกล่องสี่ไหมจ๊ะ
ไอ้แยกหรือรวมคะ แยก
อันนี้ห้าชิ้นเหรอคะ
อันนี้สี่ชิ้นจ้ะ
อ๋อ
เป็นเป้ โอเคค่ะ
ลูกค้าเดินเล่นเดินเล่นยังเป็นวันแรกก็ไม่มา
อ่า ก็ให้เขาเดินเล่นบอกแล้วสบายใจเดินมาก็มาเอาของได้เลย
อืม สั่งไว้ได้นะเพื่อนจากอุ้ยน่ากินมากล้นทะลัก ห่อหมก
ห่อหมกหน้าทะลัก
อ๋อช้อนหมดค่ะลูกค้า
นะ
ปลาอะไรจ๊ะพี่ เอาปลาอะไรดีคะ
ใช่ โอเค ขอบคุณค่ะ ไปแล้วไป โอ
มีปลาช่อนกับปลากาย
้ยน่ากินมาก ขอบคุณค่ะ ก็จะเรื่อยๆนะคะน้อง ก็คือถ้าสมมติมาก่อนใช่ไหมเพื่อนๆสั่งไว้ได้เลยนะ เดินอะไรเสร็จเรียบร้อยก็มารับได้เลยจ้ะ ประมาณนี้นะ
ขอบคุณนะคะ
ประมาณนี้นะ
ไอ้สามกระทงเหรอ
เอามาซ่อนกับปากกาอย่าง
ได้จ้ะปลากะปลาช่อนห้ามีนะ ปลาช่อนกับปลากายอย่างละหนึ่งเนาะพี่เอาอะไร
ได้
สองชุดเหรอ
จ้ะแยก
รอรับด้านนู้นได้เลย
โอเค